ใส่ทั้งกบใส่ทั้งปลาครับ เตา นี่เขียดอีโม จับเขียดก่อนครับจับเขียดไปใส่เบ็ด ใช่ละ หยุดไปใส่ละ ไว้ขนาด โอ้ได้กบครับ หมายแรกครับผม หมายแรก กบครับครับครับนี่กบเห็นบ่ครับกบโดดคักคักครับ อืม เห็นกบบ่ครับ เห็นบ่ลูกพี่คนสีมันเนี่ย กบครับ แต้มที่สามนะฮะ ใส่หลักตัวป่ะ
ติดอยู่นั่น ข้างล่าง พัน
เนี่ยเห็นป่าบ่ครับ นี่ แต้มสองครับผม ดินแม่สู เห็นปลาบ่ครับ
แจ๋ว
แต้มสองครับผม เสร็จแล้วป่ะ โอ้นี่ครับ แต้มสามครับผม ปลาเอิ่นปลาคือเอาละครับ เนี่ย คนสีมัน เฮ็ดหยังกับมัน มีตัวครับผมเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ครับ ปลาเด่น
อย่างนี้มันเว้นติดเลือด
ก็เห็นบ่ทั้งกบทั้งปลานี่ ตัวสำแขนหมดเลยนี่คอนี่ แต่ลูกนี่ได้จะเศร้าแล้วครับตาย